SAM story EP นี้ผมก็จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับโจ ณัฐวุฒิซึ่งเป็นคู่ชกไฟต์ล่าสุดกับทางด้านของตะวันฉาย PK แสนชัยยิม ซึ่งวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาฟังเรื่องราวชีวิตของนักมวยคนนี้นะครับกับช่วงชีวิตในหลาย ๆ ด้าน ซึ่งโจ ณัฐวุฒิเนี่ยเป็นนักมวยมาดอินดี้วัย 34 ปี จากนักมวยที่ไม่ค่อยมีใครสนใจสู่การเริ่มต้นใหม่ในอเมริกาจนกระทั่งกลายเป็นนักมวยดาวดังในระดับโลก ชื่อของโจ ณัฐวุฒิเนี่ยกลับมาถูกพูดถึงจากแฟนกีฬาการต่อสู้ทั่วโลกตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังอาสารับไฟชกกับทางด้านของตะวันฉาย PK แสนชัยยิม แชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท 145-125 ปอนด์ ซึ่งโจในขณะนั้นมีเวลาเตรียมตัวไม่ถึง 2 สัปดาห์ โดยมาเสียบแทนทางด้านของซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน ที่ได้รับการบาดเจ็บแล้วก็ต้องขอถอนตัวชก โดยในระหว่างพบกันเนี่ยโจแล้วก็ตะวันฉาย ในครั้งนี้ก็มีการปรับกติกา มาเป็นการประชันฝีมือการในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทเพื่อความเหมาะสม ถึงแม้ว่าในไฟต์นั้นเนี่ยโจก็แพ้คะแนนทางด้านของตะวันฉายไป แต่ว่าโจก็ชกได้อย่างสมศักดิ์ศรี ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกท่านมารู้จักกับนักชกคนนี้ ซึ่งเป็นลูกหลานคนย่าโม แล้วก็เป็นคนโคราช ผ่านเรื่องราวที่คุณอาจจะต้องทึ่งในเส้นทางชีวิตต้องดิ้นรนอย่างหนักกว่าจะก้าวมาถึงทุกวันนี้ได้ โจเป็นนักมวยนอกสายตา ย้อนกลับไปในปี 2551 สมัยที่โจ ณัฐวุฒิยังโลดแล่นอยู่ในวงการมวยไทย โดยใช้ชื่อว่าธนศักดิ์ ส.บุญเลี้ยง หรือเพชรชมพูท็อปคิงบ็อกซิ่งในเวลานั้น ถึงแม้ว่าโจจะได้รับโอกาสขึ้นชกโชว์ฝีมือตามเวทีทหาร ตามรายการถ่ายทอดสดอยู่บ่อยครั้ง แต่ในสุดท้ายเนี่ยจะด้วยวาสนาอะไรก็ตามแต่ ชื่อของเขาก็ยังไม่ได้ติดตลาด จนทำให้กลายเป็นนักมวยที่อยู่นอกกระแส และได้รับค่าตัวสูงสุดในขณะนั้นเพียงไฟต์ละ 7,000 บาท หลังผ่านไป 1 ปี โจเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยคงไม่ประสบความสำเร็จในวงการมวยไทย จึงตัดสินใจหันหลังให้กับวงการเพื่อมองหาอาชีพใหม่ที่มั่นคงกว่าเดิม จึงตัดสินใจย้ายไปอยู่เกาะพะงันอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็เลือกทำงานทุกอย่างในร้านอาหาร แล้วก็โรงแรม ซึ่งมันสามารถหาเงินได้มากกว่าการชกมวยในขณะนั้น ในขณะนั้นเนี่ยอายุ 23 ปี ได้รับการชักชวนจากคนรู้จักให้ไปอยู่ที่อเมริกา แม้จะไม่ใช่เรื่องง่ายในการตัดสินใจ เนื่องจากภาษาอังกฤษก็ยังพูดไม่ได้ แต่ในเมื่อไม่เห็นช่องทางในเมืองไทยที่จะพลิกชีวิตให้ดีขึ้น ก็จึงขอตัดสินใจบินไปตายเอาดาบหน้า โดยโจก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ในอเมริกา ในเดือนมีนาคม พ.ศ. 2556 ตอนนั้นเนี่ยทำงานเป็นผู้ช่วยกุ๊กที่โรงแรมบนเขารัฐโคโลราโด หลังทำงานหามรุ่มหามค่ำไปได้ไม่นาน โชคชะตาฟ้าลิขิตให้โจเนี่ยได้มีโอกาสได้รู้จักขุนพลเดชะคำภู หรือที่เราเรียกกันว่าชอโรจชัย อดีตนักมวยชื่อดังที่เป็นเจ้าของยิมในรัฐแอตแลนตากำลังประกาศหาเทรนเนอร์สอนมวยไทยเพื่อไปทำงานที่ยิม ซึ่งมันก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญเนี่ยที่ทำให้โจเนี่ยได้กลับมาทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักอีกครั้งหนึ่ง ต่อมา ในเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2557 โจในขณะนั้นเนี่ยทำหน้าที่เป็นเทรนเนอร์สอนมวยไทย ได้รับการทาบทามให้ชกในรายการ Lion Fight ซึ่งเป็นรายการมวยไทยชื่อดังของอเมริกา ในฐานะมวยแทน โดยแม้จะมีเวลาเตรียมตัวล่วงหน้าแค่ 10 วัน แต่ว่าโจเนี่ยก็ไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไป เขาเลือกตอบรับข้อเสนอดังกล่าว แล้วก็สามารถแจ้งเกิดได้ทันที ด้วยการเอาชนะนักมวยชื่อดังอย่างชาวบราซิล คอสโม อเล็กซานเดร เป็นไปได้เหนือความคาดหมาย หลังจากนั้นโจก็เริ่มเครื่องติดครับ เก็บชัยชนะมา 3 ไฟต์ติดต่อกัน ได้รับโอกาสขึ้นชิงแชมป์รุ่น 154 ปอนด์ แล้วก็สามารถคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จ จนทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วอเมริกา หลังจากนั้นโจยังสามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ถึง 6 ครั้ง ก่อนจะเบ่งน้ำหนักขึ้นไปคว้าแชมป์เส้นที่ 2 ในรายการในรุ่น 160 ปอนด์มาครอง โจมีสถิติการชกในอเมริกาที่น่าทึ่งมาก โดยการเก็บชัยชนะไปได้ถึง 9 ครั้งจากทั้งหมด 10 ไฟต์โดยครั้งเดียวที่โจพลาดท่าเกิดขึ้นในเดือนพ.ศ. 2559 โดยการพ่ายให้กับลีกิน เออร์เซล เจ้าของเข็มขัดแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นไลท์เวท 155-170 ปอนด์ ผู้ที่ไร้เทียมทานในปัจจุบัน กระทั่งเดือนเมษายนปี 2561 โจก็ได้รับโอกาสครั้งสำคัญในการเซ็นสัญญาเข้ามาเป็นนักกีฬาในสังกัดของ ONE Championship อย่างเป็นทางการ โดยปัจจุบันเนี่ยโจก็ได้ผ่านการขึ้นสังเวียนไปแล้ว 9 ไฟต์ก็สามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึง 5 ไฟต์ด้วยกัน หลังจากไปปักหลักอยู่ในอเมริกาได้ 7 ปี โจได้ใช้เงินเก็บหอมรอมริบจากน้ำพักน้ำแรง มาลงทุนเปิดยิมสอนศิลปะการต่อสู้อย่างเต็มตัว ในชื่อว่า United Training Center หรือชื่อย่อว่า UCT ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองดิคาเตอร์รัฐจอร์เจีย นครแอตแลนตาในสหรัฐอเมริกา โจทุ่มทุนแรงกายแรงใจ เงินทุน แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ ความคิดก่อร่างสร้างยิมแห่งนี้เพียงผู้เดียว โดยออกแบบให้เป็นยิมในฝันตามที่เขาต้องการ ตามด้วยขนาดพื้นที่เกือบ 500 ตารางฟุต หรือประมาณ 460 ตารางเมตร เหมาะสมกับผู้ที่รักการออกกำลังกายทุกเพศทุกวัย แบ่งชั้นเรียนสำหรับผู้ใหญ่แล้วก็เด็ก อีกทั้งยังมีคลาสสอนศิลปะการต่อสู้มวยไทย คิกบ็อกซิ่ง หรือการต่อสู้แบบผสมผสาน หรือที่เราเรียกกันว่า MMA แต่เนื่องด้วยพิษโควิด ปัจจุบันจึงจำเป็นต้องปิดยิมไป โดยโจก็ผันเป็นเทรนเนอร์อิสระรับสอนมวยไทย แล้วก็คิกบ็อกซิ่งสำหรับผู้ที่สนใจทั่วไป ในยามว่างจากการชกมวย โจมีงานอดิเรกที่สุนทรีไม่แพ้ใคร อย่างการเล่นกีตาร์ โดยเจ้าตัวหัดเล่นมาตั้งแต่อายุ 15 ปี แล้วก็หลงใหลในมนต์เสน่ห์ของเสียงกีตาร์ ถึงขั้นทุ่มเงินหลักแสนเพื่อซื้อกีตาร์ไฟ อย่าง Gibson Slash Les Paul Standard มาแล้ว ขณะที่เพลงโปรดในดวงใจที่ชอบเป็นพิเศษก็คือเพลงอะไรก็ยอมของเสกโลโซ และนี่ก็เป็นเรื่องราวชีวิตของโจ ณัฐวุฒินะครับผมเป็นเรื่องราวสั้นๆนะครับที่ผมได้หยิบยกเอามาเล่าให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังนะครับ EP หน้าเนี่ยจะฟังเรื่องราวของนักมวยคนไหน สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยนะครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ SAM story ด้วยนะครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเพจ ONE Championship นะครับผมสำหรับเรื่องราวของโจ ณัฐวุฒิสวัสดีครับ